ตัว ROMAND รุ่นนี้อ่ะเป็นหนึ่งในลิปที่แบบเราชอบมากๆเลยนะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัว ROMAND Glasting Melting Balm นะคะ เราตามมาทั้งหมด สาม สี เดี๋ยวเราจะสวอชสีให้ดูก่อน แล้วก็เราจะพูดเรื่องความรู้สึกที่ทำไมเราถึงชอบ สีแรกนะคะจะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง ก็คือ จริงๆเรามีการแกะใช้ไปแล้วนะ สีโคโคนูดอะน้องจะมีความแบบ ตุ่นๆ กึ่งชมพู กึ่งส้ม แต่ออกไปทางโทนส้มซะมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะทาบนปากให้ดูเลยนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่าเราอะไม่ได้มีกระจกนะตอนเนี้ย การทามันก็เลยอาจจะแบบดูแปลกๆ นี่ ทาออกมาก็จะได้สีประมาณนี้บนปากเรานะ อันนี้สีหนึ่งสองนะคะ Real Rose เดี๋ยวเราจะสวอชให้ดู ทุกคนเห็นไหมคะ สีน้องอ่ะจะเหมือนกับกลีบกุหลาบที่แบบเหมือนกุหลาบแก่ขึ้นนิดนึง มีความเข้มขึ้นนิดนึงอ่ะ แต่สีนี้อาจเป็นสีที่แบบเราชอบนะ เดี๋ยวเราจะทาบนปากให้ดู นึงก่อน อันเนี้ยคือเบอร์หนึ่งสองนะ เบอร์ที่เรารู้สึกว่าตอนแรกเราเห็นบนแท่งอะเราก็กลัวว่าจะไม่สวยเหมือนกัน แต่พอทาบนปากแล้วอะ ในความรู้สึกเราอะเขาให้ลุคแบบ กึ่งกึ่งสุภาพ ทาแบบ everyday look ก็ได้อะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้ามากก็ดูไม่ได้โป๊ะ แล้วก็อาจจะเข้ากับแบบสีผิวเราด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเออไปด้วยกันได้นะ แบบไม่ได้โป๊ะมาก ทุกคนลองดูว่าเป็นไงบ้าง สีนี้นะคะเป็นสีศูนย์สองชื่อว่า Lovely Pink นะคะ อืม เดี๋ยวเราจะสวอชบนแขนให้ดู สีก็คือแบบ สดใสเวอร์ ต่างกับสองอันข้างบนเลย อันนี้ศูนย์สองนะ ทุกคนอย่าลืม เดี๋ยวเราจะทาบนปากให้ดู เป็นไงทุกคนสีนี้คือน่ารักปะ น่ารักแบบสดใสเวอร์ๆอะ ถามว่าชอบไหมชอบนะ แต่พูดตามตรงว่าอาจจะแบบไม่ได้ใช้ได้ทุกวันอะของเรานะคะ ถ้าใครที่แบบว่าวัยเด็กหรือวัยสาวกว่าเราอะอาจจะชอบแล้วก็ใช้ได้นะ สีน่ารักปะคือแต่งหน้าอีกนิดนึงก็แบบว่า color pop ออกมาเลยอะ สีน่ารักมากๆ ทีนี้เนี่ยเรา swatch ทั้งสามสีไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดจบด้วยสีนี้เลยนะ ถามว่าทำไมเราถึงชอบตัว ROMAND รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Glasting Melting Balm หนึ่งเลย เขาไม่ตกร่องปาก สองเลย เรารู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นได้แบบดีมากๆ ดีในขณะที่ว่าแม้กระทั่งว่าหลุดออกจากปากไปแล้วอะ ก็ยังมีความชุ่มชื้นติดอยู่ที่ปากเรา อืม สามเลยคือช่วงไหนที่ปากแห้งๆอะ ตัวเนี้ยจะเอาอยู่ด้วยความที่เขาเป็น melting balm อะ เอาง่ายๆว่าถ้าใครที่ปากแห้งอะแล้วแบบลิปชอบตกลงปากบ่อยๆอะเราว่าอันเนี้ยน่าจะแบบเอารอดอยู่นะ ลองไปดูกันค่ะ ทั้งหมดนี้เราจะทวนให้ของเรามีสามสี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งสอง สีโปรดของเราอะจริงๆชอบทั้งสามสีนะ แต่ว่าสีโปรดของเราก็คือจะเป็นตัวแบบหนึ่งสอง ก็คือตัวนี้ แต่ว่าบนปากเราก็คือปิดจบด้วย ศูนย์สอง นะคะ Lovely Pink ทุกคนลองไปดูนะ หล่นแล้ว หล่นแล้ว